กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะครับผมก็อยู่กับผม Figure Story หรือว่า Figure-Fantasy นั่นเองเนี่ยก็มีอ่าคนยังรี ไอ ดี ไม่เป็นนะฮะผมก็มาทำการรี ไอ ดี ให้ดูเนาะตามจริงผมจะเล่นอันเนี้ยให้ถึงด่านสาม ยี่สิบสี่นะฮะผมจะได้ใบเลือกมาสองอ่ายี่สิบใบเนาะเพราะมีตัว damage ตัวนี้อยู่แล้วนะ ก็มีตัวแท้งตัวนี้ด้วย ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมรี ไอ ดี ให้ดูเลยว่า สมมุติเราเปิดอ่าเล่นด่านในเรื่องนะฮะ อ่าหนึ่งอ่าหนึ่งขีด อ่าหนึ่งขีดสิบสองใช่ไหมอ่าพอหนึ่งขีดสิบสองปุ๊บมันจะให้เราเปิดกระชาเนาะอ่า ถ้าเราเปิดไม่อ่าเปิดกระชาที่ไม่ได้ตัวที่ต้องการนะฮะเราก็ทำการรี ไอ ดีนะผมเราจะทำให้ดูนะว่าทำยังไงก็ อ่าวิธีอ่าตัวละครที่แนะนำอ่าช่วงเริ่มต้นนะเก่งๆและโกงนะผมแนะนำไปแล้ว อ่าถ้าใครมีตัวละครที่ที่ผมแนะนำที่รีหาก็คือตัวเนี้ยนะฮะ ตัวที่ต้องรีหาตัวแรกเลยนะฮะ แล้วไปเลือกค่อยไปเลือกเอานะฮะ อ่าเราค่อยมาเลือกตัวนี้ก่อนนะฮะ นี่ จะต้องรีหาตัว damage ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะนี่ อัลเฟรดนะฮะพอได้อัลเฟรดปุ๊บด่านสามยี่สิบสี่แล้วค่อยมาเลือกใบเลือกนะหาตัวนี้นะผมเพิ่มไปนะฮะ หรือว่าแทงตัวนี้ด้วยก็ได้นะฮะ นี่ฮะ หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ support heal ตัวนี้นะฮะ อ่าหรือว่าจะเอาตัว heal ตัวนี้ก็ได้นะฮะ โอเคนะผมเนาะ ก็ตามนั้นนะฮะผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะเตะแรง ประมาณนั้นนะฮะก็สมมุติเปิดแล้วไม่ได้นะฮะตามที่เราต้องการนะก็รี ไอ ดี นะฮะรีจนกว่าจะได้อัลเฟรดนะชีวิตจะสบายนะฮะแล้วก็ใบเลือกก็ประมาณด่านสาม ยี่สิบสี่นะฮะก็จะได้ใบเลือกยี่สิบใบก็เลือกเอานะฮะถ้ามีก็เลือกไปถ้าไม่มีก็รีใหม่นะฮะ วิธีรีก็สมมติอย่างนี้หมดแล้วใช่ไหม อ่าแต่ว่าถ้าจะผูก ไอ ดี ก็แนะนำนะ ถ้าจะผูก ไอ ดี ก็มาที่คำว่า user center นะเออแล้วก็ อ่าถ้าผูก ไอ ดี นะถ้าได้ ไอ ดี แล้วก็ผูก ไอ ดี เลยนะก็ กดที่คำว่าอัปเกรดตรงนี้นะฮะพยายามดูคลิปให้จบด้วยนะแต่จะไม่รู้ว่าผูก ไอ ดี ยังไงเนาะอ่าอัปเกรดตรงนี้ปุ๊บอ่าอัปเกรดเสร็จปุ๊บมันให้ผูกเป็น Gmail แล้วก็ผูก Gmail ไปเนาะ อ่าส่วนใครผูกแล้วก็จะไม่มีคำว่าอัปเกรดเนาะ อ่าแต่เนี้ยเราจะรี ไอ ดี ยังไงก็วิธีง่ายๆเลยก็ ออกจากเกมไปเลยครับผมอ่าออกจากเกมไปเลยปั๊บ อ่าแล้วก็ไปที่ การตั้งค่าของมือถือเราเนาะ อ่าแล้วก็ไปที่คำว่าที่เก็บข้อมูลนะครับผม อ่าเรามาที่คำว่าแอปนะฮะ อ่าล้างข้อมูลแอปนั่นเองนะไปที่ Figure Story กดล้างข้อมูลนะครับผม รอสักครู่นะฮะ ใจเย็นๆนะ อ่ารอสักครู่นะฮะเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ทำการออกไปเหมือนเดิมนะฮะ ออกไปเลยจากหน้านี่ออกไปเลยนะฮะ อ่าแล้วก็เข้าเกมใหม่ครับผม แค่นี้เองครับวิธีการรี ไอ ดี ง่ายๆนะฮะแล้วก็เข้าเกมใหม่นะ อ่า แต่ว่ามันก็ช้าตรงที่ว่าต้องเล่นด่านหนึ่งถึงด่านสิบสองก่อนเนาะประมาณนั้น วิธีการรี ไอ ดี ง่ายๆไม่มีอะไรนะซับซ้อน อ่ะมันก็โหลด แพทนิดหน่อยนะฮะไม่ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บ อ่าฉาก title เหมือนเดิมนะฮะกด yes นะครับผมกดตกลง start กด all นะฮะเล่น Grace นะครับผมเนาะ กดโอเคนะฮะ แค่นี้เองครับการวิธีการ รี ไอ ดี ง่ายๆนะแล้วก็ตอนนี้เราก็เล่นไปให้หนึ่งด้านหนึ่งสิบสองเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเกมนี้ฝากไปด้วยนะครับผมจะ stream ทุกวันนะอันนี้เสียงญี่ปุ่นนะอันนี้ภาพ perfect เสียงญี่ปุ่น stream ทุกวันนะฮะประมาณหกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะแล้วก็ถังซานตอนสองทุ่มครึ่ง อ่า Seven Knights ก็ประมาณห้าโมงเช้านะฮะทุกวันนะฮะสามเกมนะฮะ ยาวๆนะท่าน ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวนะฮะ <laughs> นี่นะผม เออก็มารีได้นะฮะ กด skip ข้ามไป อ่าออกไปแล้วก็ <laughs> เสียง <laughs> ผมชอบเสียงตอนนี้โคตรฮาเนี่ย ก็เล่นใหม่เลยครับจนถึงหนึ่งขีดสิบสองนั่นแหละนะผมจะ เล่นไปเลยนะ เล่นให้ดูเลยนะฮะ ก็วิธีการรีก็รู้อยู่แล้วเนาะแต่อันนี้แถมครับแถม จะได้ลุ้นไปด้วยกันเลยว่าได้ตัวไหนเนาะ อ่า
悪く思うなよ。
นี่ฮะ กดท่าไม่ตายไปเดี๋ยวปิด skill นะเดี๋ยวรู้อ่าวิธีปิด skill ก็ทางซ้ายมือนะฮะ
一撃で
โอเค ฮะ wave แรกก็ไม่ได้ยาก ตัวนี้ต้องทำนะตัวนี้ต้องทำมีประโยชน์นะเอาไว้ combo กับนินจาเดี๋ยวจะให้รู้ว่า มัน combo กันยังไงเพราะว่านินอ่าไอตัวเนี้ยมันจะตีแถวแนวตรงใช่ไหมสามตัวพอสามตัวเลือดมันจะเหลือน้อยตอนนี้เราก็เอานินจานะครับปาเข้าไป ก็จะประหยัดนะฮะ พอนินจาตีแล้ว อ่าตีตายแล้วตีตายอีกนะจนกว่าจะหมดนะฮะ บางทีถ้าเลือดเหลือน้อยนี่มันเก็บหมดตี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะผม อันนี้ยังปิด skill ไม่ได้นะ เนี่ยตัวนี้ครับตีสามปึ้งนะแล้วก็เอานินจาเก็บไปได้นะ ง่ายๆ อันนี้เป็น wave สองไวๆเนาะ เราจะไปแบบไวๆไม่รับของอะไรเด็ดสิ้นนะ จะมาลุ้นกันว่าผมจะรีไอดีได้หรือเปล่า ไม่แน่อัดคลิปอาจจะได้ตัวดีก็ได้นะแต่ใครได้หัวแดงก็โชก็เล่นได้นะ เออตัวน้องยูนะหัวแดงอ่ะเออเล่นได้แล้วก็เก่งอยู่นะ แล้วก็ไปเลือกใบเลือกเอานะผมเนาะ นี่ฮะปิด skill ทางซ้ายมือนะเห็นไหม นี่ฮะ ประมาณด่านหนึ่งขีดหกนะมันจะให้ปิด skill นะผม อ่าเล่นไปก่อนนะครับผมเนาะ เป็นเกมที่น่าสนใจผมเล่นเซิร์ฟยิปเอ่อเซิร์ฟเอ่ออะไรวะเซิร์ฟไต้หวันมาแล้วนะฮะมันสนุกสนุกดีนะฮะพอเป็นอังกฤษก็เล่นง่ายนะฮะ โหลดไปโหลดใน เอ พี เค Pure นะเอ่อโหลด เอ พี เค Pure หรือว่า อ่าพิมพ์ชื่อเกมอ่า Figure Fantasy ก็ได้นะโหลดใน อ่า Google ก็ได้นะฮะ หรือไม่ใครนั่นไม่ได้ก็ไปเอาลิงก์นะฮะลิงก์โหลดผมอยู่ใน stream part ที่หนึ่งนะปักหมุดไว้ให้แล้วเนาะ buff เขาให้นะ โชว์เขาให้นะง่ายเลย อ่าเล่นไปเรื่อยๆครับถ้ามีตัวละครที่ผมบอกมันจะผ่านด่านได้เรื่อยๆนะ มันจะไม่ค่อยติดขัดอะไรนะ
ご主人
จนกว่าพลังงานเราจะหมดนะ
家に帰って様子を見よう。
โอเคกด home ไปนะฮะ
本日の成果は
กด skip ข้ามไปนะฮะ
ショップのブラインドボックス。
นี่ฮะจะได้ตัวนินจามาแล้วนะฮะ ให้ตั้งชื่อด้วยนะเราก็เลือกไปก่อน ชื่ออะไรก็ชื่อไป <laughs> อะไรก็ได้นะรูดไปปลึ๊ดนะฮะ นี่นินจาตัวนี้นะฮะเล่น combo คู่กับตัวดาบนะฮะ
主殿。
อัพดาวได้นะได้ตัวละครซ้ำนะฮะสักสองถ้าจะอัพดาวต้องใช้สองตัวนะ จะอัพดาวได้ต่อเมื่อ ผ่านด่านแปดเอ้ยผ่านด่านสอง ยี่สิบสี่นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะแล้วก็ไปอัพนะฮะ เขาใช้เราอัพ อี เอ็กซ์ พี ก่อนนะฮะ
レベルアップを素晴らしい。
นี่แล้วก็ไปด่านต่อนะฮะ
あなたを
อันนี้เติมครั้งแรกนะได้ตัวนี้มานะ
ちゃうわよ。
เดี๋ยวเรารีจนได้ ไอ ดี ก่อนแล้วค่อยเติมนะผมเนาะ แต่ไม่ต้องเติมก็ได้นะเราก็ใช้แต่เติมก็ดีนะมันก็เป็นตัว damage เพิ่มขึ้น เอาไว้สับเปลี่ยนได้นะ reset ตัวละครได้นะ reset ตัวละคร มันดีตรงนี้แหละใช้ยี่สิบเพชรรีตัวละครนะฮะ อันนี้ก็ใช้ธนูเหมือนกันนะเพิ่ม buff damage นะสายธนูสองตัวเพิ่ม buff เอ ที เค กับ heat ก็ heal นะ heal อ่านผิดขออภัยด้วยนะ ผมก็อัดสดๆแหละไม่ได้ตัดคลิปแต่อย่างใดนะ เรียวๆไปเลยนะฮะ จะได้ความรวดเร็วแล้วก็ ลงได้ทันท่วงเวลานะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะที่นี้มาก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะครับในช่องผมมีแต่เกมนะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารซอฟต์ลัดต่างๆนะเกม Open Beta Closed Beta นะเกมไหนมาใหม่มีข่าวสารลงทะเบียนก็จะเอามาให้ตลอดเวลานะไม่ต้องห่วงนะตอนนี้ stream มีสามเกมนะฮะ ภูตถังซานนะฮะ Seven Knights แล้วก็เกมนี้ครับผม เจอกันทุกวันนะสามเกมประจำทุกวันนะ คนชอบเล่นเกม <laughs> ต้อง stream ประมาณสามเกมนะเต็มที่แล้วสามเกมนะ
ご主人、お会議のご褒美を受け取ってね。
โอเคไปต่อ อันนี้ก็ดูฮะให้ตรงแถว มีแถวหนึ่งแถวสองแถวสามเลยนะดูให้ตรงแถว ศัตรูเยอะตรงไหนแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ย ไว้กวาดไว้กวาดนะฮะ นี่กวาดปุ๊บแล้วก็ใช้ นินจานะฮะ นินจาสาวเราที่แจกมาเนี่ยเก็บสแปร์ไปครับผม โชว์หนึ่งตัวตายสองตัวตายสามตัวยังตายอยู่สี่ตัวยังไปนะห้าตัวครบตี้นะฮะ อ่าแต่ว่าถ้าด่านหลังๆถ้าไม่อัพเลยเนี่ยมันจะฟันไม่ค่อยเข้านะ <laughs> เก็บไม่ค่อยได้นะฮะ ก็ได้ชุดเกราะได้เสื้อมาอุปกรณ์เนาะ ไปด่านเจ็ดต่อนะฮะ ก็เล่นยาวๆเลยรู้ดูซิว่าผมจะเรียดีได้ไหมนะฮะ อ่าอันนี้ก็ลงมาตรงนี้นะฮะนี่ นะตรงนี้มีสามตัว แท้งมีความสำคัญนะถ้าแท้งแตกก็ แถวหลังก็แตกกระจายนะผมเนาะ นี่ฮะ ไปเยี่ยงเข้าไปนะผม เห็นไหมสามตัวนี้โดนหมดแล้ว โอ้เสียดายตายก่อนนะฮะ จะได้ให้นินจาเก็บสเปร์แบบตะกี้ <laughs> ใบนี้มีความสำคัญมากนะใบเขียวๆเนี่ย เดี๋ยวจะมีอ่า อ่า raid boss ล่าล่าใบเขียวด้วยนะเอาไว้อัพ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ล่าใบส้มด้วยนะฮะ แต่มันเล่นได้แค่วันละครั้ง เออมันจะมี cooldown มันอยู่นะ เกมนี้เล่นง่ายนะเล่นแป๊บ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 อ่าก็ไม่ไม่เปลืองเวลาเท่าไหร่นะ เล่นง่ายๆสบายๆ เห็นไหม เดี๋ยวรีให้ดูเลยว่าถึงด่านไหนเนาะ อ่าวิธีรีผมก็บอกไปแล้วเนาะเบื้องต้นนะอันนี้หนึ่งขีดเก้าแล้ว แต่ว่าฉากการต่อสู้มันจะมีแสงสว่างเยอะเกินไปนะ เออไม่รู้จะว่า มันเป็นเพราะอะไรนะเกมเขา เนี่ยเห็นไหม แสงมันจะสาดเข้ามาช่วงนี้เยอะหน่อยนะ แปลกไหม <laughs> เดี๋ยวรอเขาแก้ไขนะฮะ เอานะฮะเปิดแล้วป๊าบเขาให้นะปิด skill รอ ulti นินจาอย่างเดียวเก็บ spare โจ๊ะหนึ่งสองนะฮะสามนะฮะ สี่นะฮะ ห้าเรียบร้อยหมดนะฮะหกโอ้โหเกือบตายหมด ประมาณนี้แต่นี้แนะนำอย่างหนึ่งนะฮะก่อนจะไปเล่นด่านแมวนะฮะด่านหนึ่งขีดสิบสองแล้วก็แวะมา up skill หน่อยนึงนะฮะนี่
解放しの。
อัพตัวนี้ให้เป็นสิบไปเลยนะผมต้องใช้ยาวๆหน่อยตัวนี้ combo กับนินจานะฮะ นี่ตรงนี้ไปปุ๊บ
あなたの指さば
อ่าแล้วก็อัพตัวนี้นะนินจานะฮะ อัพแอดเป็นสิบไปเลยนะฮะ เห็นปุ่ม reset ไหมครับผมนี่ปุ่ม reset อยู่ตรงล่างนี่นะเอาไว้ reset ตัวละครได้เสียเพชรยี่สิบเพชรนะ แล้วตรงนี้ก็เอ้ย อ่านี่อ่าใส่อุปกรณ์ด้วยนะลืมลืม โอเคประมาณนี้แหละ
リングが解放さ
อันนี้เราก็
出
ไปเรื่อยๆครับสิบแล้วอีกสองตาเอง อีกประมาณสามตานะฮะ โอเคก็ดูตรงไหนมันเยอะ อันนี้มันยืนเท่าๆกันก็ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็ใช้ damage ไป บุ๊บ ปั๊บเขาให้ โชว์เขาให้ปั๊บเขาให้ โอเคไหมปั๊บเขาให้นะฮะ <laughs> อีกสองตาครับผม แต่ถ้าผมได้ตัวหัวหัวแดงมานะน้องชุดแดงอ่ะน้องยูนะมาผมก็ไม่รีนะ ผมจะรอไปเลือกอ่าแท้งอ่า ตอนอ่าเลเวลเอ่อตอนด่านสามขีดยี่สิบสี่มันจะให้เลือกตัวละครนะ ยี่สิบตัว ถ้าเลือกไปยังไม่ออกแท้งเลยก็ <laughs> ซวยไปนะฮะ มันจะให้เลือกจนกว่าเราจะพอใจยี่สิบครั้งอ่ะนะฮะ ถ้าตัวละครที่เราต้องการไม่มีก็ รีใหม่นะฮะ ไม่ยาก ขนาดเอ่อเซเว่นไนท์ยังรีได้เลยนะใช่ไหมอันนี้ง่ายๆนะฮะ นี่ฮะ ปังนะฮะ นินจาสาว เก็บสเปรย์เข้าไป
私が守るべきは。
โอ้โหแรงครับดอกนี้ อ้าวมาถึงด่านนี้เราต้องอ่าพอชนะด่านแมวแล้วต้องรีเลยนะฮะ หรือถ้าใครไม่อยากรีจะไปเลือกใบตัวละครก็ได้นะไปนู่น ถ้าจะไปรีตอนนู้นก็ได้นะรีตอนด่านสามยี่สิบสี่ก็ได้เพราะว่าเล่นไปสักระยะหนึ่งเราจะเก็บเพชรได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะเปิดกระชาได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเอาใบเลือก รอบสุดท้ายได้ด่านสามยี่สิบสี่นะฮะอันนี้ก็เป็นแพ้ท่าชนะท่านะเนี่ย แพ้ทางกันนะฮะ อ่ะเจอแมวแล้วนะฮะ ชนะแมวเสร็จก็รีได้เลยนะฮะหรือใครไม่รีก็เล่นแบบผมก็ได้ยาวๆไปถึงนู่นนะฮะ สามยี่สิบสี่คอยดูว่าเราได้ไปเลือกตัวไหนมานะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง แต่ถ้ารีตอนเนี้ยพอจบแมวรีให้รีได้ให้ให้หาอัลเฟดนะฮะตัวสีม่วงจะดีมาก damage แรงจัดจ้านมากนะฮะ เรียบร้อย ตัวนี้ไอใบโอ๊กสีเขียวเนี่ยหายากนะ พยายามใช้ประหยัด พยายามอัพตัวละคร ยี่สิบกับยี่สิบ ให้หมดเลยนะ สามสิบกับสามสิบ ให้หมดเลย อย่าโดดมากมันใช้ใบใบเยอะ นี่ฮะ เราก็จะรีนะตรงนี้นะฮะ ก็กดไป order now นะฮะ มาเถอะจ้า หอกไม่ต้องเอานะอุ้ยได้ได้ตัวม่วงน้อยมากครับ
あれ
นี่ได้ตัวเดิมครับผม แถมตัวนั้นน้อยมากเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะเล่นยาวๆไปเลยนะเนี่ย ได้ตัวม่วงน้อยมาก ตามจริงต้องได้อีกสักสองตัวเนาะ ก็ประมาณนี้เลยครับ วิธีการรีดี ถ้าถึงตรงนี้ใครอยากรีก็รีไปนะ แต่ของผมจะเก็บ สองพันเจ็ดร้อย เพชร เปิดอีกรอบนึงก็ไปถึงด่านสามขีดยี่อ่ายี่สิบแปดนะผมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการ ไอ ดี รี ไอ ดี เนี่ยฮะ รีก็อย่างที่ผมบอกไปออกเกมไปเลยแล้วก็ไปล้างไฟล์ cache นะครับประมาณนั้นยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมให้สนุกแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยช่องผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ